ษตรนะครับเขาก็จะขับเคลื่อนไปด้วยกันนะครับในทุกมิตินะครับทุกมิติโดยเฉพาะบ้านเฮาบ้านเกษตรเมืองเกษตรนะครับโดยเฉพาะแม่ใจมีหลายสิ่งหลายอย่างที่นายอำเภอและวงเสวนาได้พูดไปนะครับก็แม่ใจมีพืชเศรษฐกิจหลายอย่างแล้วก็แม่ใจเป็นอำเภอที่มีต้องบอกไว้ว่าตอนนี้น้ำดีมากครับน้ำอำเภอแม่ใจเป็นอำเภอที่มีน้ำดี เลือกว่าจะที่สุดในจังหวัดพะเยาเลยก็ว่าได้นะครับท่านนายอำเภอครับเพราะว่าเขามีหนองเล็งซ้ายนะครับหนองเล็งซ้ายผมเห็นตั้งแต่แรกตอนเข้ามาที่แรกสี่ห้าปีที่แล้วผมมาก็ท่านผู้กองทางด้านของเราหนองเล็งซ้ายเขาโดนข้ามตีลำห้วยนะครับผมจำได้ว่าผมเคยมา โดนข้ามมากันได้อยู่นะครับฝั่งข้างบนแต่ตอนนี้กลับมาดูข้างหนึ่งโดนไปได้แล้วครับต้องใจเหลือข้ามละ หมายถึงครับหมายถึงเขามีน้ำที่สมบูรณ์นะครับโดยโดยการนำของผู้นำท้องที่ท้องถิ่นทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมก็เป็นตัวแทนของท่านทางด้านของเขาท่านอัครพงษ์เผ่านะครับมา ทั้งสองท่านนะครับแต่ละท่านติดภารกิจระดับชาติครับผมก็คือเป็นนายกอบจก็อยู่กับท้องถิ่นอยู่กับหมู่เขาเป็นตัวแทนของท่านทั้งสองครับวันนี้มาร่วมกิจกรรมนะครับกิจกรรมดีๆที่เขาก็อยากจะส่งเสริมนะครับก็ ขอชื่นชมอำเภอแม่ใจด้วยการนำนายอำเภอดามนะครับนายอำเภอและก็ทุกภาคส่วนที่มาอยู่ตรงนี้และก็ไม่ได้มาอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับก็จะทำงานควบคู่กันไปนะครับ ก็ก็คงไม่คิดอะไรนายอำเภอนอกสองนาทีหมดหรือยังครับ
เกินมาหนึ่งนาทีครับเดี๋ยวปั๊บครับ
เอาเกินมาหนึ่งนาทีนะครับ
ตบตบมือท่านนายก
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะวัดสุนายกนะครับ ก็ถ้าฟังจากความเห็นของท่านท่านก็ชื่นชมนะครับเพราะท่านติดตามมาตลอดแล้วก็ท่านก็เป็น เอฟ ซี นะครับของอำเภอแม่ใจมาโดยตลอดนะครับแล้วก็คนจะมาที่นะครับแม่ใจแน่นอนอ่าเอาฟังหนึ่งท่านละเขาฟังหน่วยระดับจังหวัดอ่าตัวแทนพัฒนาการจังหวัดเอาสั้นๆมีสองท่านสามท่านแต่ท่านหนึ่งที่เคยมาร่วมงานกับเขาตั้งแต่ต้นเลยก็คือท่านผอ.พงษ์ธร จากที่เปิ่นมาอยู่กับเขาปีหนึ่งแล้วแล้วเปิ่นจากแล้วเปิ่นเห็นจะได้ของอำเภอแม่ใจของเอาเชิญท่านผอ.พงษ์ธรครับ
ครับกราบนมัสการท่าน พระครูประยุทธ์นะครับที่เคารพอย่างสูงครับท่านนายอำเภอท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับพี่น้องอำเภอแม่ใจ ที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้ยินดีอย่างยิ่งนะครับที่มาเห็น ความ สมัครสมานสามัคคีนะครับความสำเร็จของพี่น้องชาวอำเภอแม่ใจนะครับที่ได้ร่วมกันพัฒนา นะครับในมิติต่างๆนะครับทุกมิติเลยนะครับของอำเภอแม่ใจนะครับโดยการนำของท่านนายอำเภอ ดามของเรานะครับซึ่ง ผมเองก็ได้มีโอกาสมาเป็นลูกศิษย์ลูกหาของของอำเภอแม่ใจนะครับไมาร่วมนะครับในฐานะซึ่งเป็น โครงการของกระทรวงมหาดไทยนะครับก็ได้เห็นวันนี้นะครับได้เห็นพัฒนาการ หลายๆอย่างนะครับที่เราได้ร่วมกันทำนะครับตั้งแต่ปี หกห้า หกหก นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดการน้ำก็ดีนะครับ ในเรื่องของ หนองเลงทรายก็ดีนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นผลสำเร็จนะครับที่หมู่เฮาได้ทำนะครับซึ่งก็ เชื่อได้ว่าหมู่เฮาเนี่ยได้ร่วมกันขับเคลื่อนนะครับอย่างต่อเนื่องเนาะนะครับจน งาน เอส เอ็กซ์ นะครับที่ผ่านมานะครับปีที่ผ่านที่ผ่านมาเมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับที่อำเภอแม่ใจเราเนี่ยก็ได้รับ การ ไปแสดงผลงานนะครับขึ้นเวทีที่นู่นนะครับผมก็ได้เข้าไปดูนะครับในงานตัวนั้นนะครับก็รู้สึกภาคภูมิใจนะครับที่พวกเรานะครับได้ร่วมกันทำนะครับก็เป็นความร่วมมือนะครับของเจ็ดภาคีเครือข่ายนะครับที่ได้ช่วยกันทำเกิดกิจกรรมมากมายนะครับอย่างคลองสวยน้ำใสอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นการต่อยอดนะครับ การพัฒนาของอำเภอไปนะครับตอนนี้หนองเลงทรายนะครับ จากที่เรา พัฒนาไปนะครับปีนี้นะครับเราก็เป็น โครงการอารยเกษตรนะครับที่จะมาลงตรงนั้นนะครับเดี๋ยวในอนาคตนะครับก็จะเป็นจุดหนึ่งนะครับที่จะช่วยพัฒนานะครับคุณภาพชีวิตของพี่น้องอำเภอแม่ใจของเรานะครับก็ชื่นชมนะครับแล้วก็ภาคภูมิใจยินดี กับท่านนายอำเภอนะครับภาคีเครือข่ายทั้งเจ็ดภาคีพี่น้องชาวอำเภอแม่ใจนะครับที่ได้ร่วมกันนะครับพัฒนา อำเภอของเรานะครับ ให้มีความเจริญก้าวหน้าเนาะนะครับสิ่งสุดท้ายก็คือคุณภาพชีวิตนะครับของพี่น้องแม่ใจต้องดีขึ้นแน่นอนครับขอบคุณมากครับ
นี่ก็เป็นเสียงหนึ่งนะครับจากจังหวัดขอแห่งสองท่านบอเนาะเดี๋ยวจะกันเข้าสองท่านอีกท่านหนึ่งก็คือเจ้าที่ดินนะครับวันนี้เปิดมารังวัดหนองลิงทรายตั้งยุคแรกที่มาช่วยเขาเอา เปิดห้องว่าบินโดรนเนี่ยก็ราคาเป็นสองล้านสามล้านมาช่วยเขานะครับลองมุมมองของเปิดแล้วครับเปิด เปิดมองไม่ใจไม่จะได้ห้องเพื่อจะได้เอาเป็นความคิดเห็นเชิญท่านเจ้าที่ดินครับ
นมัสการพระคุณเจ้านะคะเอ่อเรียนท่านนายกอบจนะคะท่านนายอำเภอเจ็ดภาคีเครือข่ายพี่น้องหัวหน้าส่วนนะคะแล้วก็ชาวอำเภอแม่ใจทุกท่านนะคะมาลีผลบุตรค่ะเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดพะเยาค่ะก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านนายอำเภอแม่ใจเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ให้โอกาสสำนักงานที่ดินจังหวัดพะเยานะคะแล้วก็สำนักงานที่ดินจังหวัดพะเยาสาขาแม่ใจที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะคะแม้จะเป็นส่วนเล็กๆของความสำเร็จนะคะเราได้มีโอกาสมารังวัดและทำแผนที่นะคะโดยใช้อากาศยานไร้คนขับนะคะบินโดรนที่หนองเลงทรายนะคะเพื่อทำแผนที่ที่ใช้ในการวิเคราะห์พื้นที่นะคะเอาไป วางแผนออกแบบพื้นที่ต่างๆในการที่จะพัฒนาหนองเล็งทรายนะคะสิ่งหนึ่งที่เราเห็นความสำเร็จนะคะตลอดมาของอำเภอแม่ใจเนี่ยนะคะก็ ขออนุญาตยกกลยุทธ์ในความสำเร็จของความยั่งยืนของเซ็ตนะคะหรือตลาดหลักทรัพย์ของประเทศไทยเนี่ยที่บอกว่ากลยุทธ์ของความสำเร็จในความยั่งยืนเนี่ยมีสามอย่างก็คือทำดีทำเป็นแล้วก็ทำแล้วโลกต้องรู้ซึ่งวันนี้อำเภอแม่ใจพิสูจน์มาหมดแล้วอำเภอแม่ใจทำดีจริงๆนะคะดีคือดีสั้นๆเลยดีแล้วก็ทำเป็นนะคะแล้วก็การประชาสัมพันธ์นะคะทำแล้วโลกต้องรู้รางวัลมากมายนะคะของอำเภอแม่ใจก็ชื่นชมยินดีกับความสำเร็จของชาวอำเภอแม่ใจโดยมีนายอำเภอแม่ใจเป็นผู้นำนะคะขอแสดงความยินดีแล้วก็ชื่นชมอีกครั้งค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับก็ขอบคุณท่านเจ้านะครับทำทำอะไรนะท่านวิทยากรทำดี
ทำดี ทำเป็น ทำแล้วโลกต้องรู้
อ่าทำดีทำเป็นทำแล้วโลกต้องรู้อ่าเห็นก็ครับอันนี้คือมุมมองจาก ระดับข้างบนนี่มาจากกระทรวงนะจบนอกคนนะครับนี่ถ้าพูดภาษาอังกฤษนี่ไฟแล้ว นะครับอ่าแล้วผมขอตัวแทนคนบ้านเฮากับกำตะกี้ท่านนายกอบจตัวแทนท่านธรรมนัสท่านอัคราเรียบร้อยแล้วขอสจทั้งสองท่านนะใครจะอู้สักคนหนึ่งในนามของแม่ใจแล้วมันเป็นจะได้ห้องติ่งยากมานี่เขาจะป้องของอีแล้วกัน อ่าท่านสจสักคน ท่านผู้เบสบอกโอ้อ่าท่าน กมล อ่าด็อกเตอร์กมลนะครับเออท่านสจของเราอ่าตบมือท่านหน่อยครับ
ครับกราบนมัสการท่านพระครูประยุทธ์ศีลสุนทรท่านนายอำเภอแม่ใจ แล้วก็ มอเดเรเตอร์และทีมงาน ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ที่ถอดบทเรียนความสำเร็จของอำเภอแม่ใจในครั้งนี้นะครับ ผมเห็นว่าเรามีอยู่สี่ดี ดีที่หนึ่งคือนายอำเภอมีทัศนคติที่ดี แล้วก็ขยายทัศนคตินี้ไปสู่ องค์กรทุกภาคส่วนนะครับ อันดับที่สองดีที่สองก็คือนายอำเภอมีแผนการที่ดีนะครับ แผนของท่านนี่ action ตลอดทำตลอดต่อเนื่องตลอดปี แล้วดีที่สามก็คือมีทีมงานที่ดี เรามีกำนันผู้ใหญ่บ้านที่ดี มีนายกอบต แล้วก็นายกเทศมนตรีเทศบาลที่ดี และดีสุดท้ายนะครับ ดีสุดท้ายก็มีผู้สนับสนุนที่ดี ผู้สนับสนุนที่ดีก็คือท่านธรรมนัสพงษ์เผ่า ท่านอัคราพงษ์เผ่า แล้วก็ท่านธวัชสุภวงศ์ สนับสนุนทั้งเงินและปัจจัยอื่นที่เราขาดแคลนอยู่ตลอดเวลาอย่างต่อเนื่องทำให้องค์กรของอำเภอแม่ใจประสบผลสำเร็จ ถือว่าเป็น ค่านิยมพื้นฐานของอำเภอแม่ใจก็ได้นะครับขอบคุณนะครับ
อ้าวตบมือครับผมเพิ่มดีดีซีมีท่านร้อยเอกธรรมนัสแน่นอนท่านอัครพงษ์เภามีท่านพระวัฒน์สุทธิวงศ์แล้วก็ปีน้องหมูเฮาทั้งหมดเจ็ดภาคีเครือข่ายอันนี้สำคัญที่สุดและมีท่านรัฐพลราดิศรนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาที่คือการสนับสนุนปรบมือคนแม่ใจเลยครับ โอเคนะครับอันนี้ก็ผม ผมจะสรุปตามที่วิทยากรบอกมาตะกี้สุดท้ายที่เราเดินมาถึงวันนี้นะครับยากหกห้าหกหกหกเจ็ดมีปัญหาอุปสรรคทั้งหมดเดียวทางทีมงานจะไปถอดบทเรียนแล้วก็ทำเป็นแผนงานเป็นแผนแม่บทที่จะเดินแม่ใจไปอย่างต่อเนื่องเพราะว่าถ้าเราหยุดแค่นี้ แม่ใจนะครับก็จะอยู่แค่นี้นะครับผมเชื่อว่าเขาความแม่ใจจะมาถึงวันนี้อิดไม่ห่างนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่สตาร์ฟแม่ใจไว้เพียงเท่านี้เขาจะต้องร่วมกันเดินไปนะครับเจ็ดคนที่อยู่นี่ปีน้องทั้งหมดที่มาในวันนี้น่าจะสี่ร้อยห้าร้อยคนเนี่ยก็ทำคนเดียวก็ได้เพราะฉะนั้นทุกท่านทุกคนต้องไปสร้าง passion ในการขับเคลื่อนที่เอาจับจุดกันได้ที่เอาผ่านมาทุกวันนี้ก็คือ การมีส่วนร่วม นะครับการมีส่วนร่วมร่วม อันแรกเลยร่วมอู้กันก่อน อพอเริ่มอู้ร่วมคิด ร่วมทำสุดท้ายเขาจะร่วมรับประโยชน์บอกว่าฝ่ายต้องไปเราจะไม่หยุดยั้งแม่ใจไปข้างนี้เพราะเขามีร้อยเอกธรรมนัสสสพะเยามีท่านอัคราภูเภามีท่านพระวัฒน์สุทธิวงศ์และมีท่านผู้ว่าชื่อ รัฐพลนราธิศรและมีอำเภอแม่ใจเจ็ดภาคีเครือข่ายทุกคนจะต้องมีคำมั่นร่วมกันว่าเราจะบ่เดินคนเดียวเขาจะเดินไปด้วยกันภายใต้มอตโต้ ฮักแม่ใจ สร้างแม่ใจไปด้วยกันอย่างยั่งยืนครับ
โอ้ เอฟ ซี นะเจ้าขอดังๆแถมน้อยดีกว่าเจ้า เสียงเบาไปหน่อยนะตะเกีย ว่าใจกับเจ้า <laughs> เจ้าขอบพระคุณเจ้าก็ถือว่าท่านนายอำเภอนะเจ้าก็ได้ คือบทสรุปนะเจ้าว่าแม่ใจเนี่ยถ้าจะพัฒนาต่อไปนะเจ้าก็จะต้องทำตามทำแบบต่อเนื่องนะเจ้าจะต้องเดินไปด้วยกันนะเจ้าอย่างที่เปิ่นบอกว่าไปคนเดียวไปได้ไวแต่ถ้าจะให้ไปให้ไกลต้องไปด้วยกันนะเจ้าก็นี่ก็เขาจะจับมือไปด้วยกันนะเจ้าทีมอำเภอแม่ใจเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของการมีส่วนร่วมนะเจ้าคือทำคนเดียวก็ได้นะเจ้าจะต้องอาศัยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในนี้นะเจ้าเจ้าพอมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะเจ้าก็ได้พูดคุยกันเจ้าก็ครบทุกประเด็นนะเจ้าในเรื่องของการสนทนาในวันนี้นะเจ้าก็ถือว่าเป็นการถอดบทเรียนความสำเร็จของอำเภอแม่ใจตลอดระย เวลาปี หกห้า หกหก หกเจ็ด นะเจ้าก็เดี๋ยวทางทีมงานก็จะนำไปสรุปแล้วก็จะนำมาแลกเปลี่ยนกับทุกท่านนะเจ้าเขาจะต้องดียิ่งขึ้นต่อๆไปนะเจ้าก็ขอขอบคุณท่านผู้เข้าร่วมเวทีเสวนาทุกท่านนะเจ้าที่ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในวันนี้นะเจ้าตลอดจนขอขอบคุณผู้รับฟังเวทีเสวนาโดยนะเจ้าก็ได้ให้ข้อคิดได้ให้ข้อเสนอแนะในการพัฒนาต่างๆมากมายนะเจ้าที่จะต้องหลอมรวมกันแล้วก็ปากันไปด้วยกันนะเจ้าสู่ความยั่งยืนนะเจ้าในโอกาสนี้นะเจ้าก็ต้องขอกราบนมัสการพระคุณเจ้า ประยุทธ์จินสุนทรแล้วก็ขอขอบพระคุณผู้เข้าร่วมเวทีเสวนาทุกท่านนะเจ้าที่ได้มาแลกเปลี่ยนแล้วก็ถ่ายทอดประสบการณ์ในวันนี้นะเจ้าก็ ขอขอบคุณผู้รับฟังโดยนะเจ้าทั้งที่แห่งนี้และใน Facebook Live นะเจ้าที่ได้รับชมรับฟังเขานะเจ้าสำหรับวันนี้นะเจ้าก็ขออนุญาตนะเจ้ายุติการดำเนินรายการเวทีเสวนาแต่เพียงเท่านี้เจ้าขอขอบคุณและสวัสดีเจ้า
เจ้าก็ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะเจ้าให้กับทีมเสวนานะเจ้า เจ้าเดี๋ยวในช่วงเวลานี้นะเจ้าน้องก็ขออนุญาต ที่เขาจะต่อเนื่องด้วยพิธีเปิดสโมสรฮักแม่ใจนะเจ้า เดี๋ยว ขอในช่วงนี้นะเจ้าเชิญท่านปลัดอาวุโสได้ชี้แจง รางวัลและกติกาการเข้าร่วมงานนะเจ้า
ครับก็ เรียนทุกท่านนะครับ ผมจงชัยนภสรผู้อาวุโสแม่ใจครับขออนุญาต สร้างกติการวมกันน้อยหนึ่งนะครับเนาะ การการได้ฟังวัดบอสได้อุ้มนะครับเดี๋ยวไทย ในไทยเขาทุกท่านเดี๋ยวก่อนถ้าปีหน้าทำเข้าถึงก็จะมีการที่แห่งนะครับก็ว่า
โอเคครับผมก็ถือว่า จบการเสวนาแล้วต่อไปหลังจากนี้ก็จะเป็นการ
นะครับ ขั้นแรกนะครับ
สังสรรค์นะฮะของเปิดสโมสรนะฮะ
ใครมีที่นั่งก็มีแจ้งผมเลยนะครับเรื่องนี้มีโต๊ะสแปนนะครับถ้าบอกมีที่นั่งนะครับ
ของ กลุ่ม
ข้อสองครับ
ท้องที่ท้องถิ่นแล้วก็ผู้นำ
เครื่องดื่มเขาเขามีบริการแต่ที่พอดูว่านะครับเรา
ข้าราชการ ในอำเภอแม่ใจก็จะได้ร่วม รับประทานอาหารพร้อมกัน
เราแต่สองหนึ่งขวดเบียร์ห้าขวดนะครับถ้าหมดอย่างไรครับตรงนี้
สำหรับคลิปวิดีโอในการ บันทึก ในการเสวนาครั้งนี้ผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเดี๋ยวขออนุญาตไปร่วมสังสรรค์กับมัน
มีจำหน่ายอยู่ด้านหน้านะครับแต่ต้องมีรถไปด้านนอกนะครับเพราะมันอันตราย
อยู่
รถเหลืออย่างไร
ปหลวงแต่ละหมู่บ้านตัวเองนะฮะถ้าจะได้ก็อย่าลืมคอยติดตามการทำงานของ G-Folk แล้วก็เป็นกำลังใจให้อำเภอแม่ใจกันต่อไปครับสำหรับที่นี้สวัสดีครับ
สาม ขอ อนุญาต ที่ขอขอว่าอยากจะถ่ายรูปแล้วก็เผยแพร่ไปตั้งอื่นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะ หลายๆอย่างนะครับต้องขอ